Hi ค่ะ KITTYMUCH ค่ะ CEO of My Farmy 08 นะคะ มาลุ้นกันเกมนี้นะคะ จะชนะหรือแพ้คะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เล่นตัวที่ถนัดนะคะ ก็คลายเครียดแล้วกันนะคะ มีใครเพิ่งเลิกงานมาไหมคะ relax สมองกันหน่อยนะคะ หน้าตาสายป่านะคะ <laughs> ป่าสายเติมเลนนั่นเองนะ เอาค่ะ ใครบวกบวกนะคะ offlane ไม่ไหวส่งสัญญาณมานะคะ ขอ offlane ตึงๆนะคะ เออ สู้ๆค่ะ Let's go นะคะ เออ Never give up ก็พอปะ เราเน้นบูนะคะ อันอื่นเอาได้เลยนะ มาค่ะ หัวเดียวมันจะสู้หลายหัวได้ไงคะ ลุย เฮ้ย บอกลุยเพื่อนออกลางเลย เยี่ยมค่ะ เออ ถ้าเราป่าไม่ได้เราก็จะไปฟาร์มฮีโร่นะ โอเคนะ <laughs> อ่ะ เพื่อนบอกว่าไม่ตลก เออ พยายามจะไม่ตลกอยู่นั่นเองนะคะ แต่ทำไงได้คะ เครียดมากไปมันก็ทำอะไรไม่ดีนะ อะค่ะ KITTYMUCH นะคะ ยูทูบเบอร์ค่ะ and streamer น้องใหม่นะคะ Rookie Level ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวกับพี่ๆทุกวงการด้วยนะ เออ อยากรู้จักก็มาที่ Channel ค่ะ อยู่บน YouTube นะคะ อลัม คุ้มเทลเลยนะคะ โอเค อยากให้ carry ของเรานะคะ เก่งกว่า carry ทีมนู้นเป็นพอนะ คนเก่งนะ เขาจะเล่นป่า <laughs> แต่ว่าไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะคะ เออ เห็นไม่มีใครเล่นนะ เสียสละให้นะคะ ก็ main ที่ถนัดเนี่ยเป็นนาตาย่านะคะ ปกติที่เล่นเนี่ยก็ไม่เคยว่าใครนะว่าท่านจะเล่นตัวอะไร อย่างงี้ อย่างงี้ เออ เอาที่ถนัดนะคะ เราจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันในเกมนะ ไปค่ะ offlane ไหวไหมคะ เอา red ปะ อยากได้เอาได้เลยนะ เออ อ่ะ ฝากด้วย อ๋อ หรือว่าไม่เอา <laughs> ได้หมด ได้หมด เออ ไปเอาฝั่งนู้นก็บอกนะคะ อ่ะ ช่วยกันป่าได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าสถานการณ์มันแย่ เราไปฟาร์มฮีโร่ค่ะ หรือไม่ก็ตีป้อมนะคะ เออ มันมีหลายแบบค่ะ เอานะ เลนบนไหวไหมคะ พอดีว่าม้วนตัวมาข้างล่างนะคะ ไอชากลางเหรอคะ เออ ไป ฝั่งนู้นก็เหมือนจะมี mage 2เหมือนกันนะ อะค่ะ แข็งใจไว้ก่อนนะคะ มาแล้ว มาแล้ว เข้ามังกรได้เลยนะคะ หนูจ๋ามาแล้วนะคะ ไฮค่ะทุกคนคะ เริ่มนะ <laughs> ไป เออ สู้ๆนะคะ ไอ้ skill เนี้ยพร้อม เอ้ย เอ้ย เขาไม่ไปเขาว่าแย่ง เฮ้ย แย่งก็ฆ่าเขาสิคะ สวย เออ ให้ carry เรานำๆนะคะ go ค่ะ เขาเจ็บอยู่นะคะ ซาต้าบินได้เลย ซาต้าบอกว่าเวล4เรียบร้อยแล้วด้วยนะ เอาใครพร้อม fight คะ เอานะคะ เออ ไม่ stream แล้วแพ้นะ <laughs> ต้อง stream นั่นเองนะคะ เออ ฝากผลงานด้วยค่ะ Resume on My TV นะคะ มากกว่า 1,200 วิดีโอไปแล้วนะ เออ ชิวๆๆ ทำไงอะ วันนี้ยังไม่แพ้เลยนั่นเองนะ เออ เอามา มาดูกันนะคะว่าคนใจถึงมันเป็นยังไงนะคะ พึ่งได้ไม่ได้ ดูเกมนี้เอาค่ะ <laughs> เฮ้ย สนุกสนุกนะคะ มีความสุขเข้าไว้ค่ะ relax ในชีวิตนะคะ รับชมเป็นพอดแคสต์ได้ค่ะ นอนไม่หลับหรือว่าอยากฟังเพลงคะ เออ มีนิทานก่อนนอนคะ ว่างๆก็เป็นดีเจให้ค่ะ Go Together with me นะคะ KITTYMUCH ค่ะ เออ มา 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 เอาทุกตัวอะ <laughs> หมายถึง monster ก็เอานะ เออ ชึบชับนะ ใครอยากได้ blue คะ ไปขโมย blue ทีมนู้นได้เลยนะ <laughs> เออ red เลิศอะไรเก็บได้หมดเลยนะคะ ไม่ห่วงนะคะ ต้องการแค่ blue อย่างเดียวค่ะสำหรับนาตาย่านะ เออ ซาต้าเอา red ได้นะคะ ไป ชึบ มา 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 บวกได้บวกนะคะ เดี๋ยว carry บอกว่าเหงา เดี๋ยว carry รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไอไป gank ด้วยนะคะ สู้ๆค่ะทุกคนคะ อยากได้ก๊อตนะ แพนด้า แพนด้าบอกว่า red โดนแล้ว มาค่ะ เออ วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ แพนด้าเอา red ได้เลยนะ หิวน้ำเป๊ปซี่ เดี๋ยวนะคะ เด็กไอบอกว่าหิวน้ำเป๊ปซี่ เออกำลังไฟอยู่นะคะ เดี๋ยวแป๊บ ชึบ มีใครทานข้าวเย็นหรือเปล่าคะ ทุกคนสู้ๆนะคะ แข็งใจไว้นะคะ โอกาสชนะเรามีนะ มาค่ะ เดี๋ยวไปช่วยแพนด้าก่อนนะคะ เลนที่ห่วงที่สุดนะ จะเป็น offlane ค่ะ offlane บอกว่าไหวไหมคะ ถ้าไหวมาเร็ว ชึบชึบชึบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ประกาศตัวเป็นสาธารณชนเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ Hi ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ มาค่ะ ใครจะบวกตัวหลัง ตัวหลัง เออ เอา แพนด้า เราเอา ไป ใครรังแกอยู่คะ มา ตัวนี้เหรอ เขาทำใช่ ฆ่าเขา สวย เออ มันต้องแบบนี้นะคะ หนูจ๋าสั่งลุยคือลุยนะคะ บวกคือบวก เอาป้อมก่อน มาทุกคนตีป้อมนะคะ ไอชามานะ อยากโดนใช่ไหมคะ เอาได้จัดไปค่ะ เปิด ultimate เรียบร้อยค่ะ ใครคิวคิวเลยนะคะ ไม่สนนะคะ อยากจะชนะอย่างเดียวนะ จะขึ้นคอนวันนี้ <laughs> เออ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้มันเหลือแค่2วันนะ <laughs> เอาไงคะ ทุกคนอยากจะขึ้นคอนไหมคะ ไป มาเอา blue ฝั่งเขาด้วยนะ เอ้ยเอ้ยเขาตีอยู่ เขาตีอยู่ จะแย่ง จะแย่ง รัดเลยปะ <laughs> รัดไม่ได้ ถอย ถอย มา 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 เลนบนบอกว่า เอ้ย เทลไหวเหรอ อ่ะทุกคนโชว์สกอร์หน่อยค่ะ เทล103นะคะ โอเคนะ ยืนได้นะ ไป go all together with me ค่ะ เอาเลนกลางนะคะ มา มา เออ ยืนแล้ว ยืนแล้ว ตีป้อม เออ ได้เปล่า ได้เปล่า เฮ้ย เพื่อนเข้าไปลึกนะคะ ลึก เฮ้ย ทำได้ด้วย ขอเสียงปรบมือให้ mage เราด้วยนะคะ เออ ไอก็ mage เหมือนกัน <laughs> ตบมือทีได้2คนนะ แพ็คคู่ค่ะ <laughs> ไปเอามังกรต่อนะคะ เราขาด object ไม่ได้นะคะ ของใหญ่เราต้องได้นะ ของเล็กไม่เป็นไร <laughs> บิน <chuckles> ตัวแรกเมื่อกี้คือเขามาขโมยเราใช่เปล่าเออกดแล้วกดแล้ว เออกดแล้วกดแล้ว <chuckles> อ้าวสู้นะคะ มาดูนะคะว่าเป็นเกมที่สนุกยังไงนะ เออไปค่ะไปต่อกันที่เลนบนแก๊งค่ะแก๊ง ไปๆๆเทลไหวเปล่ารอซ้อนอยู่2ตัวนะคะทางนี้เออปึ๊บกลับก่อนนะเฮ้ยไม่เอาบูเฮ้ยมีคนอยู่ในพุ่มไม้นะคะมีคนหรือมีตัวเนี่ยแหละ เออเพื่อนบอกเสียสละให้แล้วเทลว่าไงคะเออไปจ๋าแป๊บหนึ่งนะ <chuckles> ลงมาช่วย offlane ก่อนนะคะเนื่องจากว่า offlane นะข้ามน้ำข้ามทะเลไปช่วยเลนบนนะคะ ทุกคนนะ ไปสู้ๆค่ะมีใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเออเพื่อนบอกว่าเอา red ให้ทีมหน่อยตี blue ได้เลยนะคะผ่านก็ตีได้เลยนะเออใครอยากได้อะไรเอาเลยนะคะไม่หวงนะคะ เออมันก็เป็นของทีมหมดอะอะสกอร์ด้วยนะคะ เออฆ่าได้ก็ฆ่านะคะมันก็เป็นสกอร์ทีมนั่นเองนะเฮ้ย carry เขานะคะ carry เขา อาๆๆป้อมป้อม <chuckles> ป้อมก็กันให้นะเฮ้ยไอชาไอชาจะปล่อยลูกหมีมาแล้วเออไอชาก็เป็นตัวที่ไอเล่นอยู่นะคะเออตัวไหนก็ไม่รู้ skill ก็เสริมกันได้นะคะ มาชึบ แพนด้าบอกว่าแข็งใจยืนอยู่เฮ้ย mage เขาเหรอ มาดิ ปึ๊บ ทิ่มไปให้นะคะขอบคุณมากค่ะมาๆๆเล่นกันแบบสนุกนะคะ อืม ชึบเปิด ulti แล้วนะ เออ อยากลงล่างนะคะลงล่างค่ะ ลงล่างก่อนนะคะค่อยมาเอาก๊อตนะ มันต้องมีตัวอยู่ตรงนี้นี่ๆมีจริงๆด้วยบุกเลยบุกเลยเออ เออไม่เป็นไรนะเทลเทลว่าไงคะเทลเทลเอาป้อมไปก่อนนะคะความหวังเดียวคือเทวนะนะ <giggles> บอกให้เขารู้ตัวนะคะ ค่ะ เอาหมดนะเอาหมดเอาหมดไปไป Go together with me นะคะ ไปค่ะ MYFAMY08 ค่ะ My Channel นะ Go ค่ะเลนกลางพร้อม <giggles> พร้อมพร้อมเออไม่พร้อมก็ต้องพร้อมพร้อมพร้อม เออพร้อมพร้อมทุกคน เออไม่ปงไม่ป่ามาแล้วนะคะ ฟาร์มฮีโร่ด่วนนะคะก็ชนะนะคะชนะ อย่ากลัวนะคะอยู่กับหนูจ๋าเองนะนักขอพรระดับประเทศนะคะชื่อจริงพรนับพันนะคะขอพรทีเป็นพันนะ <chuckles> เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไงจะเข้าเพื่อนหนูเหรอ เสียสละไปเรียบร้อยนะคะเออแลกก็แลกสิคะดูดูดูเพื่อนของเรานะคะเราดุขนาดนี้เพื่อนเราดุขนาดไหนนะ Go ค่ะไม่ต้องสนใจนะปล่อยแพนด้าไปคนเดียวนะคะเอาเลนกลางให้ได้นะ มาสู้ๆค่ะ
รถแท็กซี่
เดี๋ยวทำให้นะคะอยู่ในตู้เย็นน่ะไปหยิบไปหยิบมิกมิกเทน้ำให้น้องหน่อยดิ เออใช้เด็กนะ <chuckles> มาค่ะ สู้นะคะ ใครที่เป็นนักสู้นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ MYFAMY08 เดี๋ยวแจกวาร์ปนะคะ MYFAMY08 ค่ะ อยู่บน YouTube นะคะ แต่อย่ามาสู้กับไอนะ เออ ต้อนรับคนที่มีสไตล์ส่วนตัวด้วยนะคะ ให้ทุกคนรู้นะคะว่าความมีอีโก้หรือว่าความเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะ อย่าได้เสียตรงนี้ไปนะ ใครบอกให้คุณลดตัวตนคะ ไม่เกี่ยวนะคะ คุณแข็งไว้ในตัวของคุณนะคะ แล้วคนที่ใช่มันจะเข้ามาคลิกกันเองนะคะ เออ ก็เป็นคนแบบนี้นะ ไอโตคนเดียวหรือว่าโดดเดี่ยวมาหรือว่าไปอยู่กับใครมาตั้งแต่อายุ 15 นั่นเองนะคะ ประสบการณ์ทำงานก็มี work from anywhere ด้วยนะคะเกินประมาณ 3 ปีนะคะ ที่ผ่านมาทำงานสถาบันการเงินนะคะ ก่อนมาทำยูทูบเบอร์เข้าสู่ <laughs> สายหลักทรัพย์มาเรียบร้อยนะคะ เออ ถอยได้ถอยนะคะ บุกได้บุกนะคะ เลนบนเอาได้ไหมคะ เออ งั้นก็ไปเลนกลางด้วยกันนะคะ รวมนะคะ หนูจ๋าสั่งรวมนะคะ ไปค่ะ เออ มา มา มาเทวนะนะ ทุกคนกันเทลไว้นะคะ ความหวังของหมู่บ้านนะคะ เออ carry คนเดียวของทีมอ่ะ มาดิ เออ ชึบเอาปะคะตัวเนี้ย หนูจ๋าเอาหมดนะ เอาหมด <laughs> เออ สวยค่ะ อย่า เออ เป็นไง เป็นไง เจอซาต้าบินใส่หัวนะคะ ใครจะสู้ได้คะ มาจาก็มาจาเถอะ อ่ะ ไปดิ ไอ้ถอยนะ ถอยนะ เดี๋ยวเขากันให้นะคะ เออ ตัวนี้ ตัวนี้เข้า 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 <laughs> เนื่องจากว่าเราไม่มีบิงนะคะ <laughs> กดไอ้ skill ป่าใส่หน้าเขาไปเลยนะ <laughs> ไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่า อ่ะ เพื่อนบอกว่าจะเอามังกรนะคะ ตีก้อนเลยนะคะ เทลรอแล้วนะ ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ สู้นะคะ สู้ เอ้ย อย่าเพิ่งตี ตัวหลัง ตัวหลัง เออ อารัมบอกว่าดูอยู่นะคะ เดี๋ยวรอซาต้าไปเติมเลือดก่อนนะคะ เออ กันไว้ กันเลนกลางไว้นะคะ ออไว้นะคะ อีก10กว่าวินะคะ นาตาย่าจะเกิดไปไหม <laughs> ป่ายังไงไม่รู้นะคะ ก็เป็นคนรักพวกพ้องนะคะ บ้านเดี๋ยวเราไปเอาคืนได้ แต่เพื่อนเราเสียได้ไหมคะ เออ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกคนนะคะ อายุไม่เกี่ยวนะคะ เออ อายุมากเราเล่นเกมผิดหรือเปล่าคะ อายุน้อยเราเล่นเกมผิดหรือเปล่าคะ ขอให้เล่นให้ถูกทางนั่นเองนะ ไอเป็นคนนอกลู่ในทางนะคะ เออ ขอเสียงคนที่มีหัวใจแบบเดียวกันหน่อยได้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเอาบูก่อน <laughs> เอ้ยลืม ใช้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ <laughs> เออ ฝั่งนู้นเขาเพลียกับเราหรือเพลียกับทีม เฮ้ย เอาตีจบเลยค่ะ ตีจบเลยนะคะ ไปเจอกันในเกมหน้า วันนี้จะขึ้นคอนนะคะ เออ ขอบคุณทุกคนด้วย เย้ <laughs> เออ มันต้องแบบนี้นะคะ ถึงจะสนุกกันใช่ปะ เออ Colorful สุดๆนะคะ My Team ค่ะ Victoria Again นะ Welcome new Subscribe ค่ะ ท้ายเกม <laughs> ดูคนเข้าไฟที่สุดนะ ตบมือให้อารัมด้วย 389232 ค่ะ ใช่ค่ะ KITTYMUCH นะคะ จาก myfamy08 นะคะ offlane ไม่ใช่เลนที่ถนัดนะคะ พอดีเกมมาสุ่มมาให้นะคะ ฝากเข้ามาเฮลหน่อยนะคะ <laughs> ฝั่งนู้นมีวีล่านะคะ จริงๆเมทเราน่าจะใช้วีล่านั่นเองนะ ไม่เป็นไรค่ะ มาดูการรีรองเท้าวิ่งกันดีกว่านะคะ <laughs> ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เอาไหมคะ เอมิลี่นะคะ ก็คือนักเตะนะคะ ส่วนทาร่าเป็นนักทุบหัวแน่เลยอะ skill หนึ่งของเขานะคะ ไว้กระโดดทุบหัว อันนี้ก็ชอบเป็นพิเศษนะคะ มีแฟนคลับของทาร่าไหมคะ ก็มาดูหนูจ๋าเล่นนะคะ <laughs> ก็ถ้าเป็น offlane ก็จะเล่นอยู่เลนเดียวนะคะ ไม่ได้ช่วยใครนะคะ เนื่องจากว่า <laughs> ยังเอาตัวเองไม่รอด ในเลนนี้นะคะ ปกติ offlane เขาจะเป็นคนตึงๆป่ะ หนูจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะคะ <laughs> อ่ะ มาดู Hi ค่ะ Hi my friend around the world นะคะ KITTYMUCH ค่ะ from myfamy08 นะคะ Stay Thailand now ค่ะ This game นะคะ ROV นะคะ 5 vs 5 Link Match ค่ะ ชื่อ This game I play off lane นะคะ Use Tara ค่ะ <laughs> Cheer me up นะคะ นี่ <laughs> เมื่อกี้แกล้งตายไปตัวหนึ่งนะคะ ดูความเอมิลี่เขาดิ ไม่กลัวนะ ไม่กลัว เล่นตัวไหนก็ไม่กลัวค่ะ อยู่ที่ใจนะคะ เกมนี้อาจจะทำสกอร์ไม่ได้ก็ต้องขอให้ทีมทำสกอร์แทนนะคะ <laughs> เราก็พยายามรักษาเลนของเรานั่นเองนะคะ เพื่อดาวนะคะ ไม่ได้เพื่ออะไร <laughs> เอาไหมล่ะคะพี่ พี่ไม่ฟังหนูเหรอคะ พี่ไม่ฟังมาดิ มา <laughs> มา หนีไปไหนคะ คลิปเข้านะ ต้องมาตีคลิปก่อน จะโดนคลิปตีตายไหม ขอป่าตึงๆนะคะ ป่าไม่มาทางนี้เลยเหรอคะป่า เขาน่าจะไม่ได้เปิดลำโพงหรือเปล่าหรือยังไงคะ เออพอดีไม่ได้เช็คนะคะ แต่โดนกดไม่ได้นะคะ ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบโดนกดนั่นเองนะ เออ ช่วยหน่อยนะคะ เนี่ยเขามาแย็บไอแล้วเขาก็หนีอย่างเงี้ย เอ้ย สำหรับ TikTok นะคะ มีอันเดียวนะคะ ของหนูจ๋านะคะ ก็ใช้ชื่อว่า KITTYMUCH ค่ะ แต่ว่าลงไว้แค่2คลิปนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ Resume on my TV อื่นๆ อยู่ที่ YouTube หมดเลยนะคะ MYFAMY08 ค่ะ More 1000 video นะคะ on my channel นะคะ Open นะคะ 4 month ค่ะ 12 day ค่ะ เออ ป่าเขาลงมาช่วยเราเพราะเขาเห็นว่าป่าเราลงมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลงมาให้อุ่นใจนะ ให้ฝั่งนู้นรู้สึกว่า เออ ไม่มีใครทิ้ง offlane นั่นเองนะ เอาค่ะสำหรับ ตอนที่เล่น mage นะคะ ก็เป็น Middle Lane นะคะ ก็เป็น main นาตาย่านั่นเองนะ ค่ะ อาจจะไม่ถนัดเลนนี้ก็ sorry ไว้ด้วยนะคะ ก็ปกติแล้ว offlane เขาก็จะเป็นคนตึงๆนะคะ เออ ต้องขอให้คนอื่นแบกนะคะสำหรับคนที่เล่น carry ก็ต้องเป็นคนแบกทีมได้นั่นเองนะ คนที่เล่นป่าคือคนที่เล่นเก่งค่ะ ส่วนคน offlane ก็จะเป็นคนตึงๆเขาเล่นกันนะคะ ส่วนคนเล่น roam น่าจะกดไม่ทันหรือใดๆ ก็ว่ากันไปนะ สำหรับไอเป็นคนชอบเติมเลนนะคะ ก็เลย เลนถนัดจะเป็น middle lane ค่ะ <laughs> เออ ชื่อ ฝั่งนู้นมีวีล่ากับนาตาย่านะคะ แล้วก็ค่อนข้างตัวบางกว่า ต้องรอ late game หรือเปล่าคะ เออ ความรู้เรื่อง RoV ก็ไม่ค่อยมีอะ ก็เป็นสตรีมเมอร์นะคะ Rookie Level นั่นเองนะ เออ มีเรียลิตี้นะคะ มาจากประสบการณ์ของไอค่ะ อยู่ใน channel ของไอนั่นเอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนว่าไง เออ เพื่อนหนีไป เพื่อนหนีไป เข้าให้แล้ว เข้าให้แล้ว ไฟนะคะ เออ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอมิลี่เป็นนักเตะนะคะ ต้องรอดูว่าเขาปล่อยผมเมื่อไหร่นะ ถ้าเขาปล่อยผมแปลว่าเขากด ulti ค่ะ ดูบนนี่คือบอก mage ป่ะคะ เออ mage ต้องเป็นคนเติมเลนนะคะ เขาเอารองเท้าวิ่งมา เขาน่าจะวิ่งเร็วหรือเปล่าคะ <laughs> สำหรับกาลีนะคะ ไปดูได้นะคะ หนูจ๋าเล่น mage ยังไงนะคะ เออ ก็ค่อนข้างดุเลยนั่นเองนะ mage ต้องเป็นคนชอบเติมเลนนะคะ ถ้าไม่ชอบเติมเลนก็ต้องมาเล่น offlane นั่นเองนะ พอดีเลือกไว้เป็น mage กับ offlane นะคะ เออ ชึบ ๆ ๆ เฮ้ย เพื่อนบอกสลับ สลับเหรอ ยื่นให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ulti ยังไม่มานะคะเพื่อน เอายังไงดี เอาไงดี เอาไงดี เออ เอาได้เปล่าคะ อา ทีมย้ายมาเลนล่างเรียบร้อยนะคะ ไอต้อง move ไปเลนบนนั่นเองนะคะ เพราะว่า carry ต้องเป็นตัว ทำลายบ้านเขานั่นเองนะ ก็จะมี support ค่ะ support ในเกมนี้เป็นหมิงนะคะ หรือว่าตัวสายสะดือนะ ลองดูนะคะ ไอไม่ค่อยเจอตัวนี้เท่าไรนะคะ อืม Offlane จะเป็นคนที่ชอบเอา Tara มายืนนะคะ บางจังหวะก็ใช้ Natalya มายืนค่ะ หนูจะเล่นเป็นทุกเลนนะคะ ป่าก็เล่นเป็นนะคะ <chuckles> แต่ว่าเกมเนี้ยมันเป็น 5 vs 5 Rank Match นะคะ ก็เนี่ยค่ะ พยายามจะไม่เกรียนนะคะ แต่ว่าการที่ใช้ Mage มายืนก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เกมว่าเกมนั้นเนี่ย คุณมีเพื่อนใจกว้างพอหรือเปล่านั่นเองนะ เออ ชึบ <chuckles> เออ เนี่ยค่ะ ก็พยายามยื้อ fight ให้ได้นะคะ แล้วก็ตีขึ้นเลนของตัวเองนะคะ แห ล่าสุดกาลีไปอยู่เลนล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ยูต้อง move ออกมานะคะ เออ support กันเลนกลางคนเดียว ฮัลโหล เดี๋ยวนะคะ รู้สึกว่าทะแม่ง ๆ นะ อืม ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้แข็งใจสู้ไว้นะคะ I need victory นะคะ และเชื่อว่าทุกคนก็อยากได้ดาวในเกมนี้ใช่ไหมคะ Go together with me ค่ะ MYFAMY08 เนี่ย never give up ค่ะ never alone นะคะ <chuckles> อา ยืนหน้าให้นะคะ ก็มีความเฟี้ยวนะคะสำหรับ Tara เนี่ย ชอบนะคะ ชอบ skill เขานะ ไป กลับไปดูแลเลนก่อนนะคะ เออ สำหรับ ulti ของ Tara ก็แบบเหมือนว่าไม่ต้องกลับบ้านเลยนะคะ คุณกด ulti แล้วคุณก็เล่นต่อได้เลยนะ เป็นตัวที่ไม่ต้องใช้ mana ด้วยนั่นเองนะคะ เพราะว่าเหมือนว่า ตัวที่เราใช้ก็คือเป็น Main นาตา นาตาจะต้องการ Blue เป็นพิเศษนะคะ แล้วหลังป้อมใหญ่หรือว่าป้อมกลางอะค่ะ ก็จะสามารถชุบได้นั่นเองนะ หมายความว่า SP ป้อมกลางอะค่ะจะเยอะสุดนะ เท่าที่คิดเองนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ไม่ถูกยังไงแก้ได้นะคะ อา ๆ ๆ ๆ ยืนให้แล้วค่ะ บวกเลยค่ะเพื่อน นี่ก็คือโจ๊กเกอร์นั่นเองนะ จะมาเก่งกว่าแวนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจค่ะ เดี๋ยวพาดูสกอร์นะคะ ตอนนี้สกอร์ทีมนะคะนำอยู่นะคะ 2 ตัวนะสำหรับการ fight ฮีโร่เขานะคะ เฮ้ย ๆ ๆ เพื่อน เออ เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ ไม่พร้อมนะคะ นี่ทำไมถึงไม่พร้อมคะ ulti ยังไม่มีนั่นเองนะคะ เออ ไปค่ะ ดูสกอร์ของกาลีก็ไม่หยอกนะคะ 302 นะคะ สำหรับเพนนะคะ ก็เป็นตัวที่ไม่ใช้บูนะคะ ท้ายเกมก็ให้บูเพื่อนได้นั่นเองนะ มันอยู่ที่คนน่ะค่ะ บางคนแบบ เฮ้ย ป่าจะต้องป่าทุกอย่าง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ คุณจะเก่งคนเดียวหรือเปล่าคะ ถ้าคุณเก่งคนเดียวแล้วคุณไม่ได้มา gank กับทีมอะ ก็ไม่มีความหมายค่ะ สำหรับไอนะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะ หรือคุณคิดว่ายังไงคะ ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ ก็ยินดีรับความคิดเห็นนะ แต่เชื่อไม่เชื่อเนี่ยก็อยู่ที่วิจารณญาณของท่านเหมือนกันนะ ทุกสิ่งท่านเลือกเองใช่ไหมคะ ไปค่ะ จะบวกเปล่าคะ ไอ้ที่เหมือนว่าจะมาออแล้วนะคะ เข้า 11 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านเราน่าจะนำหรือว่าสูสีอยู่นั่นเองนะ เอาค่ะ ใครๆคะ <giggles> เฮ้ย อย่าเพิ่งทำนะคะ อัลติเมตยังไม่มานะคะ ก็จะไม่บวกนั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนเข้าก็จะเข้าแบบนี้ให้นะคะ เพื่อให้วีล่าเขามา stun ไอแทนนะคะ เนี่ยเห็นเปล่า เขาปล่อย stun ไอก็เหมือนกันให้เพื่อนแล้วนะคะ <chuckles> support อย่างหมิงน่าจะอึดไม่เท่ากับไอนะคะ ออกโล่เต็มตัว <giggles> ไม่รู้ว่าทาร่าคนอื่นเขาออกยังไงนะคะ ออกเหมือนแท้งเลยอะ ก็อยากชนะนะคะ เราก็อยากยืนเลนนานๆนะ ไอ้ตรงไอเทมตรงนี้ใดๆก็ไม่ได้ fix เลยนะคะ เนี่ยน่าจะจบเกมได้สวยๆนะคะ แล้วเราก็เปิด ultimate ค่ะ นักเตะยังคงจะยื้อกับเรานะ เขาไม่มองแหวนด้วยซ้ำนะคะ นี่ก็เป็นข้อดีนั่นเองนะ ชนะนะคะ งดงาม KITTYMUCH ค่ะ MYFAMY08 ค่ะ channel อยู่บน YouTube นะ ฝากผลงานด้วยนะคะ มากกว่า 1,200 วิดีโอไปแล้วค่ะ 4 เดือน 12 วันค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ Offlane ด้วยนะคะ ที่เหลือดูกัน <laughs> เอาเองนะคะ <laughs> กดรับให้หมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Hi all ค่ะ Hi my friend out loud the world นะคะ KITTYMUCH นะคะ ถ้าใครยังบอกว่าหา My Family 08 ไม่เจอก็ไม่ใช่แล้วนะคะ ลองมาค้นหาที่ Google ดูนะคะ หรือว่าอากูนะ อันนี้ก็อยู่ในประเทศไทยนะคะ คนลาวก็เจอประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับความหมายของ My Family 08 ก็หมายถึง My Family 08 ตามที่ Google บอกนี่ก็คือถูกต้องหรือว่า correct แล้วนั่นเองนะคะ ขออนุญาตนะคะ เป็น Resume on my TV นะคะ เป็น Reality นะคะ Daily Walk No One Thailand Girl ค่ะ YouTuber ค่ะ Streamer นะคะ Add to game ค่ะ Roblox and ROV นะคะ Like me นะคะ Love me Subscribe me when you can ค่ะ